และถ้าโยมไม่เชื่อว่า นรกสวรรค์มีจริง สิ่งที่โยมจะต้องไม่เชื่อด้วยตามมาคือ กรรมไม่มีจริง กรรมดีกรรมชั่วไม่มีจริง เพราะอะไร เพราะถ้านรกสวรรค์ไม่มี เท่ากับว่าวันนี้คนทำดีทำเลวแล้วปลายทางได้เท่ากันเสมอกัน เท่ากับว่า คนในปัจจุบันสร้างเหตุปัจจัยต่างกัน คนหนึ่งทำเลวมากเลยเต็มที่เลยร้อยปี คนหนึ่งทำดีเต็มที่เลยร้อยปีแต่ผลลัพธ์ปลายทางเสมอกันคือศูนย์ เออง่ายดีนะ อย่างนี้ก็ไม่ต้องทำดีก็ทำเลวมันไปสิ เห็นแก่ตัวไปเพราะปลายทางยังไงก็เสมอกันอยู่แล้วเพราะกรรมดีกรรมชั่วไม่มีโลกนี้โลกหน้าไม่มีทุกคนตายไปแล้วเสมอกันหมด จบศูนย์ ขาดศูนย์หมด ดังนั้นทิฏฐิความเห็นว่าขาดศูนย์ มันจะพ่วงมากับการเชื่อว่ากรรมดีกรรมชั่วนั้นไม่มี เมื่อเราคิดอย่างนี้ว่ากรรมดีกรรมชั่วไม่มีไม่มีผล จิตจะคล้อยไปในทางอกุศลมากกว่ากุศล ถ้าทำดีไปทำอะไร มารักษาศีลทำไม นะลำบาก ใช่ไหม ก็สนุกสนานรื่นเริงไปสิ ใช่ไหม จิตใจคนที่จะมาสร้างความดี ไม่น้อมไปจิตไม่น้อมไปเพื่อการทำความดี จิตจะน้อมไปเพื่อการเห็นแก่ตัว การจะน้อมไปเพื่อการเสียสละแทบไม่มีในหัวใจเสียสละไปทำไมตัวใครตัวมันสิ มันเกิดมาจนก็ปล่อยมันไป นะมันเป็นขอทานก็ปล่อยมันไป นะการช่วยเหลือมันจะไม่มีขึ้นในสังคม การให้อภัยการเมตตามันจะไม่มีขึ้นการให้ทานไม่มี ดังนั้นพระศาสดาบอกไม่จริงโลกนี้โลกหน้ามีกรรมดีกรรมชั่วมี และสัตว์ทำกรรมอย่างไรจะได้รับผลกรรมอย่างนั้น ได้รับผลของกรรมนะไม่ใช่ว่าสัตว์ทำกรรมอย่างไรรับกรรมอย่างนั้นอันนี้ผิดด้วยนะ ดังนั้นในหนังสือเรื่องกรรมเนี่ย จะมีพระสูตรที่ตรัสบอกไว้ชัดเจนว่า ไม่ใช่ว่าสัตว์ทำกรรมอย่างไรรับกรรมอย่างนั้นนะ ทำกรรมอย่างไรรับผลของกรรมอย่างนั้น เพราะว่าถ้าเราเข้าใจผิดว่าทำกรรมอย่างไรรับกรรมอย่างนั้นเนี่ย มันจะเกิดตรรกะที่ผิดๆขึ้นมากมาย พวกบางคนมันก็เลยไปคิด บอกว่า เออนี่ถ้าเราฆ่าพระหลานเราคงไปเกิดเป็นพระหลานมั้งอืมพอบอกถ้าไปฆ่าวัวเราต้องเกิดเป็นวัว ไปฆ่าควายเราต้องเกิดเป็นควายบอกเอองี้ก็ฆ่าพระหลาน นี่ไอ้พวก คิดแปลกๆมันก็เอาไปคิดได้นะโยมนะ เพราะตรรกะแรกๆผิดไงว่าทำกรรมอย่างไรรับกรรมอย่างนั้นน่ะ ต้องทำกรรมอย่างไรรับผลของกรรมอย่างนั้น